แนะนำโรงเรียนบ้านบ่อหิน โรงเรียนบ้านบ่อหินตั้งอยู่หมู่ที่ เจ็ด ตำบลบ้านแหร อำเภอทันโต จังหวัดยะลา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขต สาม สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ มีเขตพื้นที่บริการจำนวน สาม หมู่บ้าน คือ หมู่ที่ ห้า หมู่ที่ เจ็ด และหมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลบ้านแหร อำเภอทันโต จังหวัดยะลา โรงเรียนบ้านบ่อหินเริ่มก่อตั้งเมื่อปี พศสองพันห้าร้อยเจ็ด โดยมีนายการอินทร์ทองคำ ศึกษาธิการอำเภอบันนังสตา จังหวัดยะลา เป็นผู้ริเริ่มก่อสร้าง และเปิดสอนตามหลักสูตรกระทรวงศึกษาธิการ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยแปด มีครูผู้สอนคนแรกคือ นางมณีศรีชาวทอง และรักษาการตำแหน่งครูใหญ่โรงเรียนบ้านบ่อหิน ปัจจุบันเปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบ่อหินคนปัจจุบันคือ นายวริศ ขำนุรักษ์ โรงเรียนบ้านบ่อหินเป็นโรงเรียนขนาดกลาง มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด สิบหก คน นักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คน เปิดทำการสอนหลักสูตรสถานศึกษาตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โรงเรียนบ้านบ่อหินได้มีการปรับเปลี่ยนและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เน้นการบริหารงานเชิงระบบ มีการประชุมเพื่อปรึกษาหารือแก้ไขปัญหาร่วมกันระหว่างโรงเรียนและชุมชน ทำให้โรงเรียนสามารถพัฒนาได้อย่างรวดเร็ว และต่อเนื่องในทุกๆด้าน โรงเรียนบ้านบ่อหินมีความก้าวหน้ามาเป็นลำดับ มีการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน คุณภาพครู และพัฒนาแหล่งเรียนรู้ ความเจริญก้าวหน้าเหล่านี้เกิดจากบุคลากรในโรงเรียน และชุมชนมีส่วนร่วมในการพัฒนา ด้านการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โรงเรียนได้มีการสนับสนุน และให้ความรู้ด้านต่างๆ ตามความสนใจและความถนัดของผู้เรียน เช่น การแสดงความสามารถด้านศิลปะ ดนตรี กีฬา เศรษฐกิจพอเพียง และการแข่งขันทักษะด้านวิชาการ สามารถสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนทั้งในระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับจังหวัด และระดับชาติ ด้วยความพร้อมและการพัฒนาไม่หยุดยั้ง ส่งผลให้โรงเรียนและนักเรียนได้รับรางวัลดังต่อไปนี้ รางวัลระดับดี การดำเนินโครงการเศรษฐกิจพอเพียงในโรงเรียน ระดับจังหวัดประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รางวัลระดับเหรียญเงิน การแข่งขันนาฏศิลป์ไทยอนุรักษ์ ระดับชั้นป หนึ่ง ถึงป หก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รางวัลระดับเหรียญทอง การแข่งขันแสดงมายากล ระดับชั้นป หนึ่ง ถึงม สาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รางวัลเด็กและเยาวชนดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนบ้านบ่อหินให้ความสำคัญกับการมีส่วนร่วมกับชุมชน และมีการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างไม่หยุดยั้ง เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพ และมีประสิทธิภาพในด้านต่างๆ อย่างต่อเนื่อง สร้างคนเก่งให้เป็นคนดี มีคุณธรรม และจริยธรรม ดังวิสัยทัศน์ของโรงเรียนที่ว่า โรงเรียนบ้านบ่อหิน มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้เป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ คู่คุณธรรม ก้าวล้ำเทคโนโลยี มีมาตรฐานสากล ชุมชนร่วมใจ ใช้ชีวิตอย่างพอเพียง บนพื้นฐานแห่งความเป็นไทย